ลองนึกถึงสมัย เมื่อประมาณหมื่นปีหรือแสนปีที่แล้วนะครับ ตอนที่เราอยู่ในถ้ำอะบรรพบุรุษเราอยู่ในถ้ำใช่ไหมครับตั้งแต่ยุคเซอร์เปียนอะสมมตินะครับเรากำลังไปล่าสัตว์อยู่ แล้วเราเจอพุ่มไม้ใหญ่ๆ เจอเป้าหมายแล้ว แล้วเราไม่เห็นว่าตัวอะไรอยู่ข้างหลังพุ่มไม้ เรากล้าเข้าไปไหมสมองส่วนนี้มันทำให้มนุษย์เนี่ยอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ แล้วเขาบอกว่าอะไรไหมสมองมนุษย์อ่ะไม่พัฒนาเลย แต่โลกเนี่ยพัฒนาตลอดเวลา พัฒนาจนมาอยู่ในยุคของ AI แล้วใช่ไหมครับ แต่สมองของมนุษย์เนี่ยไม่ได้พัฒนามาเป็นแสนปีนะครับ เมื่อตอนบ่ายเราไปกินอาหารใช่ไหมครับ เราเดินเข้าร้านอาหารมีไดโนเสาร์เดินผ่านไหมหน้าร้านอาหารนะมีเสือสิงห์กระทิงแรดไหมครับ ไม่มีครับ สัตว์พวกนี้มันไปอยู่ในกรงหมดแล้วที่ดุร้ายนะ แต่ความกลัวของมนุษย์ก็ยังอยู่ ความกลัวของคนยุคนี้กับคนยุคก่อนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเห็นด้วยไหมครับ ความกลัวของคนยุคนี้คืออะไรครับ กลัวขาดทุน กลัวเจ๊ง กลัวล้มเหลว กลัวที่จะขึ้นมาพูดหน้าห้องใช่ไหมกลัวคนอื่นจะคิดยังไง ปัจจุบันนี้ความกลัวมันเป็นแบบนี้ครับ พอไอ้สมองส่วนเนี้ยมันทำปฏิกิริยาเขาเรียกว่า fight or flight fight or flight คือไม่สู้ก็หนี ไม่สู้ก็หนีคืออะไร สมมติวันนี้เราเดินเข้าป่า ไปเจอเสือตัวหนึ่งกำลังจ้องมาที่เรา เราจะทำยังไงครับ เราจะมองหาอาวุธใช่ไหมครับ ถ้าเราเจอปืนเนี่ย เราจะเอามายิงมันเลยอะถ้ามองไปซ้ายขวาไม่มีเลยอะทำไงครับ นี่ไง fight or flight ไม่สู้ก็หนี